นะครับ ที่บ้านชื่อร้านอะไรนะ
ไทยเสรี
อ่าไทยเสรีนะครับ ใครขับ
ผมสิ
อ่าใคร
ถามเพื่อนถามผม
ใครไปโคราช ใครไปโคราชตกรถไปที่ไทยเสรีนะครับ
ไม่มีเงินให้เหรอครับ
โอเค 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 ครับ เดี๋ยวไปทางหัวข้างบนนะอย่างเงี้ยนะฮะ ขอ ขอเชิญว่าที่เลยครับ ขอเชิญนะ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ไม่ไปต้องมารับมารับ
เออ ใช่ ถ้าแต่งแล้วไปรับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ อ่าเชิญคุณสมเกียรติบอกมาเลยครับ ทำงานที่ไหน
ไม่รู้สึกดีใจที่ชาว Sticky Rice ห้าทับแปดมารวมตัวกันวันนี้ครับ ผมอยากให้จัดงานแบบนี้ทุกๆปีครับ
ปีหน้ามีแล้วไงครับ ประธานจู่รับไปแล้วครับแสนหนึ่งครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้จบไปแล้วครับ
เพื่อนๆว่าดีใจมากทุกคนครับ
ครับ แล้ว
ปัจจุบัน
ปัจจุบันทำอะไรครับ
อยู่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนครับ
ธนาคารกรุงไทยสาขาอะไร
สินเชื่อครับ สาขาด่านขุนทดครับ
อยู่สินเชื่อเหรอ
ครับ
อ๋อ ไอ้ไอ้ทูลติดต่อได้เลยนะ
ปัจจุบันเข้าโครงการจะมาประกอบอาชีพส่วนตัวครับ
เหรออ๋อ early retirement ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ โอเคครับ แล้วแล้ว
พอดีท่าน
วันที่จะแต่งงานกันเมื่อไหร่ครับ ตั้งตั้งเป้าไว้หรือยังครับ
จะเชิญเพื่อนเร็วๆนี้ครับ
ไม่เอา แล้วแล้วแล้วตอนตอบเนี่ยถามเจ้าตัวเขาหรือยัง
ถามแล้วครับ
เออถามแล้วใช่ไหมแล้วตก
กระซิบครับกระซิบ
ตกตกลงจะแต่งกันไหมครับ อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยชื่ออะไรครับเพื่อนพี่ๆเขาจะรู้จักครับ
ชื่อนิ่มนะคะ อยู่ธนาคารกรุงไทยสาขากันดงค่ะ
นี่นึกว่ากรุงไทยเหมือนกันใช่ไหมอ๋อเขาเรียกอะไรในครอบครัวกันเองใช่ไหมอ่าโอเค จะแต่งเมื่อไหร่แต่งพฤษภาใช่ไหม
พอดี พอดีว่าที่เจ้าสาวนี่เคยเรียนกับ
ใครเรียกกับใคร
คุณตุ๊กห้องเดียวกับแฟนอูนะครับ
ห้องไหนนะ
อยู่ห้องเดียวกันตอนมปลายเหมือนกัน
ห้องห้องเดียวคุณวรวัฒน์นะครับ
เหรอครับ อ๋อ ไม่หา หาหากินใกล้ๆกันเนี่ยนะ พวกเราเคลียร์ไหมเอ่ยมีเคลียร์มีเคลียร์ไหมอ๋อเมื่อกี้ผู้ผู้พันชะลอถามว่ามีเพื่อนเหลือไหม ไม่มีใช่ไหมไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้วนะครับ ก็เคลียร์นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ